เอาตัวนี้มาตั้งนอกได้ก็ป่ะ
ฮะ
เอามาตั้งนอกได้ก็
ได้กะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะเรามาติดตามการทัศนศึกษาของ เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สุกกันต่อนะตอนนี้ผมเดินทาง มาก่อนนะฮะวันนี้ผมซ้อนมอไซค์กับ น้องเคนมาเรามา เตรียมกับคุณพ่อสนองก่อนว่าวันนี้เราอยากจะให้เด็กๆได้สัมผัส ควายได้อย่างใกล้ชิดนะฮะก็อยากจะให้คุณพ่อเอา ควายออกมาเป็นตัวอย่าง ข้างนอกให้เด็กๆได้สัมผัสสักหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวนะฮะ น้องๆคนไหนถ้าอยากจะเป็นฮีโร่ใจกล้าขึ้นไปขี่หลังควายนะฮะเดี๋ยวคุณพ่อสนองบอกว่าเดี๋ยวจะอุ้มขึ้น ให้ลองขี่หลังควายดูฮะว่าจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้ เราจึงเดินทางมาล่วงหน้าก่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้น้องๆมีเซอร์ไพรส์แน่ครับผมหลังจากที่ ครั้งก่อนๆมาเด็กๆนี่ ยังได้มีไข่ขึ้นนั่งควายเลยครับเนาะ มา 2-3 ครั้ง
แต่มีละออนมหาลัยนี่เป็นสิบเป็นสาวคนเนาะ มาถ่ายคลิปทีแล้วก็ถ่ายนะ
ครับ ครับ ตัวนี้ตัวปู้แล้วแม่ล่ะปออะไร
แม่น
ตัวปู้นี่ เดี๋ยวจะให้ตัวสวยๆนะ วันนี้คุณพ่อ อาบน้ำให้เรียบร้อยนะสำหรับควายตัวนี้ รู้ล่วงหน้าว่าจะมีเด็กๆมาชมความงามเนี่ยโอ้โหตัวนี้ น่าจะเป็นตัว พ่อพันธุ์เลยนะฮะ มาแล้ว เด็กๆมาแล้ว เด็กๆยังไม่รู้ครับว่าวันนี้จะได้มีโอกาสได้ขี่หลังควายด้วยนะ สำหรับควายของคุณพ่อสนองก็ เลี้ยงมาตั้งแต่ ป่อเลี้ยงมาตั้งแต่ละอ่อนเลยแหละ
โอ้ตะละออนแล้ว
<laughs>
ไปได้กินนะ
อ๋ออันนี้เป็น อ่างจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้อโรค อันนี้กินไม่ได้นะฮะ เอาวางไกลๆนะก็ได้ปะ
ครับ วันนี้ต้องมีฮีโร่
นี่ฮะ
แม่นละแม่นละ
ต้องมีฮีโร่ไข่ขี้ก้าขี้ควาย
<laughs>
วันนี้ต้องมีคนใจกล้าละ เข้าแถวลูกเข้าแถว โอ้ไปว่าจะอันกา มิวสิกว่าไปเลยอะ อ่ะเร็วลูกมาเร็วเข้าแถวหน้ากระดานลูกหน้ากระดาน
เด็กๆก็มีป้ายชื่อเรียบร้อยนะฮะน้องยูโรออโต้นะฮะ
ใจ ใจใจ โอ้น่ารักกานี่
น้องไดมิวสิกนะฮะ
ไอจุ่มยาคูสุ
นี่โลนี่โลตัวลูกมันไข่ใครจับไข่อยากจับ
ยูโร
มาทำยังไงลูก เอาหัวหน้า มาละ
อ่า
ไม่ทำหน้าที่อีกละ
น้องน้องน้องอย่าไปเข้าแถวหน้ากระดานลูกมาอยู่ไกลเดี๋ยวถ้าเข้าแถวตอนลึก
เดี๋ยวเปิดหน้าของเปิ่นก่อน
อ๋อแหละ
เปิดหน้าของเปิ่น ไป
เช็คจำนวนก่อนนะฮะมีใครตกหล่นไปจากหลังระหว่างเดินทางหรือเปล่านะ
ครบมันก็ครับ หน้ากระดานเลยลูกทีนี้ครบละหน้ากระดานเลย มาอยู่หน้ากระดานเลยมาเพ่ เรียงมาทางนี้เรียงมา
หน้ากระดาน
ไอตัวเล็กอยู่ข้างหน้าตัวเล็กอยู่หน้า
สำนักงานตอนนี้
ให้น้องคนหนึ่งอยู่หน้าลูก
เจ้าแม่ตะเคียนอ๋อพี่ต้องเลยมาหน่อยเลยมาไปเข้าตั้งประตูครับผมพอดีผมป้าละออนมาท่าน
น้องคนหนึ่ง อยู่ข้างหลังจะน้องจะไม่เห็น
ให้น้องเข้าไปหนูตัวน้อยน่ะ
สารนอกสถานที่ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวปีไปเจอเจ้าหน้าที่อยู่สำนักงานท่านก่อนนอ
ไปอยู่ด้านหน้าเลย น้องปหนึ่งครับไปอยู่ด้านหน้า
ไม่ใช่พี่เลยมาอีก พี่เลยเข้ามาอีก
ถอยมาลูก
พี่เลยมาอีกนะเลยมาเรื่อย
ใครอยากเป็นฮีโร่ยกมือขึ้น
มันจะมีผ่านร้านอาหาร แล้วก็พี่ก็ตรงมาจะมีร้านไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามซอยข้าวนั่นนะพี่ มันจะมีร้านข้าว
โอ้โหมีอยากขี่เยอะเลยนะ
นะ
ว่าอะไรนะ
พี่เลยมาหน่อยหนึ่งโลพี่ก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยจะเจอสำนักงานครับผมเขตห้ามล่า
เก่ง เลยครูเปียว
ยังไง
ครับผม
Buffalo Black.
อ่ะ ก่อนอื่นนะครับโรงเรียนแม่สุขนะครับ นี่คุณลุงคุณตาเนาะพูดคุณตาก็ได้ คุณตาสนองจันตาคำท่านจะให้เป็นป่าชาวบ้าน ท่านจะให้มาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องของควายนะครับ ควายจะมีควายไทยควายนอกควายอะไรเดี๋ยวท่านจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ เดี๋ยวเรียนก็คอยฟังแล้วก็หาความรู้จากท่านนี้เยอะๆ แล้วก็ใครมีปัญหาข้องใจตรงไหนที่จะถามคุณตาก็ถามเลยนะครับ คุณตาเป็นปราชญ์ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็เป็น ปศุสัตว์นะครับ เป็นแกนนำปศุสัตว์ของที่นี่ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณตา
ก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีอาจารย์ทุกคนเนาะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณตาก่อน เร็ว คุณตา
แล้วพร้อมจะจดก็ ถ้าว่ามีคำถามตาบอกไปแล้ว เกิดวัน หน้าครูออกข้อสอบจะต้องจำได้นะ
ผมกะ
ตาจะบอกก่อน ควายนี่จะมีสองชนิด สองสายพันธุ์ สายพันธุ์บ้านเฮานี่เปิ้นห้องควายปัก ควายปักนี่มันจะ นอนชอบนอนเปื้อ นอนโคน
นอนกินเบอร์
เนื่องจากว่ามันที่มันจะได้ถึงสอบนอนเปื้องัวจะได้บัดนอนเปื้อ เพราะว่าหนังควายนี่มันหนา มันเก็บความร้อน ความร้อนมันระบายความร้อนบ่ได้ มันจะสอบนอนเปื้อต้องมีน้ำถ้าเขาเลี้ยงมันนี่จะต้องมีน้ำ นี่มันอยู่ และลักษณะของควายเนี่ยมันจะมีสองชนิดว่าควายปักเนี่ย มันจะดูดี เป็นห้องตาแต้ม แก้มจำ จำไหมนะ ละขอการ ละหันสักนิดหนึ่ง เปิดห้องควายนมควายนมเนี่ยมันจะ ถิ่นกำเนิดของมันก็ อยู่ที่ประเทศอินเดีย แต่เปิดห้องมูลา
หมูล่า
พันธุ์ที่สองนี่คือมูลามูลานี่ไม่เดียวนะคนไทยเขาก็เอามาเลี้ยงเหมือนกัน เป็นควายนมรีดนมเขากิน
โอ้มันเลี้ย แต่มันเลี้ย อยากจับดัง
แล้วที่คอมันการเนี่ยมันก็มีตีไปตีมาเหมือนกัน ในละครพร้อมตาเป็นละอ่อนหนุ่มๆเนี่ย เปิ่นจะบอกคือ คนเฒ่าเปิ่นจะเล่าประวัติของมันตีคอมันการนี่เพราะอะไรอย่าง ไผรู้จักเสียบ้างยกมือขึ้น เสียนี่มันจะมีสีลาย
เสีย
สีดำ
ก็พี่ยูโรบัง
ตีการนั่นน่ะ คือ ไผ่ไม้ป่า ไล่เสีย ไผ่จะไล่เสียที่นี่เสียก็โล่นไปหางัว งัวนี่ก็บอกว่าโล่นเข้าป่า โล่นเข้าป่ากับปากว่าไผ่ก็ไล่มันติ๊กๆ
น้อยอีก
แล้วก็มันโล่นมาหาควาย ควายก็เลยบอกให้มันว่าบอกให้เสียว่าโล่นลงน้ำโล่นลงน้ำ แล้วเสียเนี่ยจะบักกินควาย บักกินเพราะมันก็เลยเอาว่าสีเขาการคอไว้ หมายไว้ ถ้าการคอจะอี้มันจะบักกินเสียจะบักกินควาย แล้วทำไมสมัยตะกอนนี่เพิ่นจะใจควายเนี่ย
ใครนะ
ไถนา ลากเกวียนลากล้อ ผลการเกษตรถ้าเวลายังเพิ่นกล้าเสียลำปางเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เพิ่นก็ใจควายเนี่ย ใจงัวเนี่ย
ไอ้ฟังงอฟังวัวได้
ใส่ล้อไป
เข้าไม่ได้ ไม่มีวันนั่ง เมื่อกี้มันมองหาเธออะ
แล้วก็ <coughs> อาชีพนี่อย่างตานี่เป็นอาชีพที่ต้อยต่ำนะ แต่มั่นคง พ่อแม่คนใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเวลาถ้ามีเวลาขึ้นไปช่วย เนอ ตาเนี่ย หลงจากพ่อเท่าแม่เท่า เมื่อนึงให้เข้าไปบูชาวัด แต่ตาเลี้ยงควายได้36 ปีปีนี้ละตีตั้งแต่งงานแล้ว ตาก็ขายควายแต่น้อยเก็บเงินไว้บางปีก็ได้ 4-5 แสน
โอ้โห โอ้
แล้วตาก็ซื้อนารอบหนองนี่ ได้30 ไร่
โห
ไม่เดินไหลละล้าน
30 ไร่ไม่เดียวในเปาะตาไถถมไป8 ไร่ เขามาให้ไร่900,000แล้วตาจะเอาไร่ละล้าน
โอ้ย
ตาไม่ลูกสาวมึงก็มึงกะ
นี่มันเป็น
เอ้ยใจแก
ถ้าว่าพ่อแม่คนใด คิดว่ามีคนคนหนึ่ง จบปริญญาโท ที่ตำบลเชียงบานเชียงคำ ไปทำงานบริษัทวิทย์เปิด ปรากฏว่าล่มเหลวมาตลอด แม่เอาตังค์6 ล้าน มาซื้อควายมาขุนควาย มาขุนควายแล้วก็มาเงียนหู้กับตานะตาจบป.4 ว่ากลัวมันจะเป็นแม่นี่ยังไง ว่าประกาศผสมพันธุ์ยังไงนี่ อันนี้นี่ เปิ่นก็ยังมาเฮียนกับเฮา กับมาเฮียนกับป่อ ล่าถ้าไผ่พ่อแม่ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบดีว่าพ่อแม่อาชีพต้อยต่ำหนาบางคนนี่เลี้ยง ว่าให้พ่อให้แม่ใจไปต้อยหางวัวหาควายสะก่อนนี่ตาขนาดนี้ตาก็ไปแล้ว เลี้ยงควาย
ตาเก่งมาก
อ้าวมีคำถามอย่างก็
มามี มามี
ตาอะไรจะถามอย่าง
ควายมันหายใจออกแล้วครับ
อ๋อตีนี่บอก
อื
นี่ออกก็มันหูมันอยู่นี่หูหัวใจมันอยู่เฮ่
มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้นี่ถ้าเขาบ่ใส่สายตัวนี้นี่เขาจะบ่แป้มัน อันนี้มันใหญ่ขนาดไหนก็จ้าง การแตงดังของมันนี่มันจะเปิ้นจะห้องว่าเวลาเขาไปไถนานี่เขาจะแป้มัน มันจะบ่มีแหงมันจะหมดแหงเลย
มันมีคำถาม
ถ้าจับมันนี่มันจะไปที่ไหนก็ได้ มันจะหมดแหง
<laughs> ตลก
อ่าตาครับมีคำถามครับ
ค่ะ
การดูเพศควายดูยังไงล่ะคะ
เพศควายนี่ถ้า
ดูเพศควายดูอย่างไร
เป็นคำถามดีๆมาก ถ้าพ่อพันธุ์เนี่ย
<laughs> ไหนดูสิคนถามหันหน้าหน่อย
คัดเอาแบบนี้
อืม
วาย
ดูเพศควายดูยังไง
อันแรกคือถ้าพ่อพันธุ์นี่จะดูอัณฑะมัน ต้องเต้ากัน หางต้องยาว ตัวโค้งใหญ่โค้งสร้างใหญ่ ถ้าว่าเอาไปผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่มันตัวน้อยลูกมันจะตัวใหญ่ นี่ พ่อขอกับธรรมนัส ตาขอกับธรรมนัส ก้าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย100,000
โอ้ย เดี๋ยวได้100,000
มีก็ทำก็ ฮะ ตัวนี้นี่เขี้ยวมันเปิดจะพอเขี้ยว
เขี้ยวพอเขี้ยว
เนี่ยเขี้ยวมันจะมีซีซีเขี้ยวแต่มันจะมีซีซี ซีซีเนี่ยมันจะครบ4 ปี
ยับมาแม่
เขี้ยวมันจะครบ นี่8 8 4แต่นี่ควายหนุ่มอยู่ ควายประมาณ3 ปีปลายถึง4 ปี ยิ้มอะไรยิ้มยิ้มมายิ้ม อ้าวใครขี่
โอ้ มาเจออุ้ม
เอาให้
ตัวน้อยๆนี่ขึ้นก่อน
นี่ฮะถึงเวลาได้ฮีโร่แล้วโอ้โห
อะไร ไปบอกไปบอกไปบอกไปแต่ว่ามันจะไปขนาดเด็กคุณอยาก
ชูมือด้วยชูมือด้วย
เนี่ย นั่นจ้า
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาต้องกลัว ตาครับจับไปแล้ว
ไปโพสอยู่หลังสวย
เออ
ขอด้วยขอด้วยไปเลย
ใครอีกใครอีก
นี่
ขอด้วยขอด้วย
อ้าว
ใครเนาะ
เอาเก้าอี้มาดีกว่าบอก
ก็เอากี้มาอีกว่า
มันเหมือนหมา
อันนี้นี่ เวลาถ้ามันไปในป่าเขาจะได้ยินเสียงมันนี่ตาม
เราต้องดูความสูงสักหน่อย
เพลงในวงเรา
ถือว่าโรงเรียนแม่สุขนี่โชคดีกว่า2โรงเรียนนะฮะบ้านเหล่ากับสีถ้อยนะมาไม่ได้ขี่ควายนะแต่แม่สุขนี่ได้ขี่เลยทีเดียว
ไล่มา ขาครับ
ควายเนี่ยน้องขวัญควาย
<laughs>
เอาแม่ออกด้วยเอาแม่
เอาเม็ดออก
เดี๋ยวส่งให้แม่สายใจดูเอาออกเลย
เอาเม็ดออกก่อนเอาออกเลย หยิบให้เพื่อนหน่อยใครช่วยถือให้หน่อย เอาใหม่ค่ะ
<laughs> เป็นธิดาควายเลยเนาะ
คนต่อไป
โอ้แถวยาวเลยเนาะ
โอ้ใครกับใครขี่ ใครจะขี่ต่อแถว
จานก็ขี่ก็ได้
อ๋อมีต่อแถวแล้วฮะ
ได้กะจานขี้ได้นะขี้ได้เลย
เอาสักสองคนก็ได้แล้วใหญ่ใหญ่สี่ครั้งละสองคน
เอาทีละสองคนก็ได้
สองคนเลย
มันไม่เป็นไรมันเป็นอย่างมันเป็นอย่างก็จับเนี้ยจับเนี้ย
โปรแกรม
อ่า
ดูดิเอาอยู่ไหน อ้าว
เบ้าสาวไปแล้วก้อนหรอก
ไลค์ไลค์ไลค์กดไลค์หน่อย กดไลค์ ยิ้มได้ เท่มาก ลงมาได้
เบาเบาเบา
หนู
เบาอย่าเสียงดัง
ใบเฟิร์นมันตกใจหนูนะ
อย่าเสียงดังอย่าตกใจกัน
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ตบหน้าหนู หางตบหน้าเลย มาหาครูภาษาหันยัง ห้ามไป ต้นอ้อเก่งอ่ะอันดาอันดาเข้าไปกัน
ถือว่าเด็กๆก็ไม่กลัวนี่ก็ถือว่า เยี่ยมแล้วนะ
คุณแดง
ได้ใกล้ชิดคุ้นเคยกับควายอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะฮะก็
บัดนี้
ถือว่าสุดยอดครับ
นี่ได้ส่งเสียงดังเอาน้ำมาก่อน
เอาอุ้มขี่ควายกันเลย
ยิ้ม
โพสท่าด้วยโพสท่าด้วยอามามนี่อามาม
หันหน้าโบกมือกล้องนี้มั่งสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอป้าเจลาเอาไหมลูก
ใครขึ้นอีก
อ๋อนี่ต่อแถว
สองคนสองคน
ป้า ต่อไปนี่รอบละ5 บาทได้สบายเลย
มหาลัยนเรศวรขึ้นผู้คนเนาะ
เนาะ โอ้
ขี่คนใหญ่เนี่ยเขาขี่ปอดอยู่ไปหลังมัน
ถ้าเป็นนั่นแหล่งท่องเที่ยวก็รอบละ5 บาทอะเนาะ
นี่ได้สัมผัสแล้ว
ที่ห้องได้ถ่ายรูปเนี่ย
ก็ถือว่า ในอนาคตนะครับในเรื่องของบ้านควายอนุรักษ์ควายไทยของสันสลีก็คงจะเป็นอีกหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของหนองเล็งทรายนะฮะเพราะว่ามี การ เลี้ยงวัวและควายจำนวนเยอะมากนะฮะ ตามคำขวัญของอเมซอนหนองเล็งทรายนะฮะ ชม วัวควายพันตัวนะฮะชมวัวพันไร่ชมต้นไคร้พันปีนะฮะ
จับนี่จับมันแน่นจับมันแน่น เอาเลย
สองเลยนะฮะ รับน้ำหนักได้สบายสบายครับผม
ไปไหลก้นไปอยู่กลางๆตัวลำตัวมัน
<laughs>
ยิ้ม
ที่อื่นเขาขี่ม้าเราขี่ควายครับผม <laughs> เขามีม้ามีช้างเรามีควาย สุดยอดครับ ใครอยากจะมาสัมผัสนะฮะควาย ไทยนะฮะบ้านสันสลีหมู่บ้านควายนะฮะ เดี๋ยวในอนาคตจะมีการ จัดแหล่ง เลี้ยงวัวควายเป็นสัดส่วนนะฮะ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับเรื่องควายไทยนะฮะเด็กๆมาเรียนรู้ได้นะวิถีชีวิตชาวบ้าน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับยังเหลืออีก5 คนนะฮะ แล้วมีครูคนไหนอยากขึ้นบ้างครับ <laughs> โอ้ยังมีด้วย นะ คุณครูอยากด้วยนะฮะ
เดี๋ยวถ้า3 คนนะเดี๋ยวเอาไปพูดได้ครู
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยเดี๋ยวผมจุงมือบอ
<laughs>
ถูกต้องเลย
แต่กระจุงกัน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ถ่ายให้น้ามิ้นพอก่อน 1 2เร็วๆเขาถ่ายอีคิว
มองกล้องนี้ด้วย
มองกล้องนู้น
มองกล้องนี้ด้วยโชว์2 นิ้ว1 2โอเค
เอาละเอากระเป๋ามานี่เอากระเป๋ามานี่มา เอากล้องสวยๆนะเอากล้องสวยๆไปอวดเขาโรงเรียน
เอา
3 คน
โอ้ถ้าคลิปนี้ น้องๆโรงเรียน บ้านเหล่าและสีถ้อย เห็นนี่คงจะอิจฉาเพื่อนๆเลยทีเดียวครับผม ได้ขึ้น ขี่ควายด้วยนะฮะ ถ้าอยากจะขึ้นขี่แบบนี้ก็นี่มาอีกรอบนึงนะฮะ
คนมา
เอากล้องให้อ้ายเปิดแล้วเดี๋ยวเขาถ่าย
1 2 3อีกรอบหนึ่ง
ครูขอรูปนี้ด้วย ขอกล้องนี้ด้วยมองทางนี้ด้วยหนึ่ง กล้องบนนี้1 2อีกรูปนะครับ1 2โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ดาวควายเอาควายเดินนะ ถ่ายสตอรี่น้องกับ
พอปล่อยไปนี่มัน
สอง
ต่างกันแน่
ตาคุณครูบ้างครับ
คนก็ได้กันครู
ขึ้นก่อนนะตัวน้อยอ่ะจะได้เป็นโปรไฟล์ให้เปิ้ล
โดนเลยจับหน้าจับหน้าแล้วกระโดดขึ้นเลย
โดดเลยโดดอึ๊บ
ขึ้นไป
เอาเก้าอี้ออกเก้าอี้ออก
แม่ เท่ดีเด้
สลิดกัน
หนึ่งสอง
เอาขึ้นสามคนเนี่ยคุณจะเอาสามคนเนี่ยแน่ขยับมานะ
อ่ะขึ้นเลย
เอานั่นมาได้ เดี๋ยวมันจะรอลงคอเขา นั่นแหละ
เอานี่เอา
สอง สามคนนี้นับนะห้ามน้ำหนักได้อยู่แล้วป่ะล่ะ
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้กะ
สามสบายสบาย
นักแม่นั่น
แข็งแรงมากนะฮะ
ขึ้นไปขึ้นเลย เออ
อ้าว
เฮ้เด้อเฮ้เด้อ
หันหน้ามา
หนึ่ง
หันหน้ามาครับ
โน่นน่ะดูกล้องเขาจะทำ YouTube นะ
กล้องนี้บ้างครับ
กล้องนู้น
สนุกมากเลยค่ะ
หนึ่งสอง โอเคขอเจ้าหน้าที่ยืนด้วยครับ
ยืน
เจ้าหน้าที่ถ่ายที่ระลึกหน่อยครับ อาจารย์ด้วยครับ อาจารย์ครับอาจารย์ขอเข้ากล้องเลยครับผม
กล้อง
อาหารหน้าตั้งกล้องเลยครับ กล้องนี้นะครับ ปอกครับปอกขยับมาทางหน้านี้หน่อยเนาะ
หนึ่งสอง
กล้องนี้ฟังนะครับหนึ่งสองอีกรูปครับ หนึ่งสองขอไลค์นะครับหนึ่งสองโอเคครับผม
ลงไปแล้วหมอ
ไปทำได้ไทยเตี้ย
ขออยู่บนนี่กัน
มาลงมา
โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของ เด็กๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากกลับจากหมู่บ้าน วัวและควาย ที่สันสลีวันนี้แล้วเดี๋ยวเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองลิงทรายที่สำนักงานจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ เรียนรู้กันอีกก็เดี๋ยวติดตามดูคลิปหน้าครับผม
ตัวใหญ่ๆมากำไว้ ตัวสูงมากำไว้ เอาลูกเอาเร็ว
ปีนี้วัดมีของขวัญให้
มี
บ่
นี่เสร็จ
เดี๋ยววันนี้มีของขวัญมอบให้กับ คุณพ่อสนองด้วยนะฮะ ทางสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองลิงทรายก็อยากจะขอขอบคุณ คุณพ่อสนองด้วยนะที่มาเป็นวิทยากรนะฮะเป็นปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้เรื่อง ควาย กับน้องๆนะฮะ
เฮ้ยถ่ายรูป
เราขึ้นอยู่มุมสูงแล้วนะฮะลงก็คงจะลำบากนะฮะตอนนี้
น้ำไข่ลูกตะกี้
โอ้ครูนี่นั่งคุ้มแล้วเนาะนั่งยาวเลย
ไม่เป็นไรอดทนหน่อยอดทนหน่อย
เดี๋ยวต้อง มันมีปัญหาพ่อ
แม่กับแม่ไปไหนให้นั่งไป
เราไม่มา
มันลึกกันนะ
หนึ่ง สอง ยิงแล้ว
รูปนะครับ หนึ่งสอง
กดไลค์
กดไลค์หน่อย
มองกล้องด้านบนแล้วก็1 2 3เฮนะครับ1 2 3โอเคครับผม
ขอบ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ลงได้
เก้าอี้ เดี๋ยว
นะ
โอ้ยอยู่ที่รถแต่
ก็ตังเขต